เรามาอัปเดตรางวัลอีกหนึ่งรางวัลกันดีกว่านะครับ Star Pix นะครับไทยฟิล์มอวอร์ดในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีหนังเรื่องไหนที่ได้รางวัลกันบ้างครับ Star Pix นะครับนิตยสารภาพยนตร์เก่าแก่ที่สุดอีกหนึ่งเล่มของเมืองไทยฉบับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศ สิบสาม รางวัลนะครับ Star Pix Thai Film Awards ครั้งที่ สิบสอง ก็ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่เดินสายมอบรางวัลให้กับคนทำหนังด้วยตัวเองมีเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
เวลาพี่ทำหนังส่วนใหญ่จะไม่ได้คิดเรื่องการตลาด ปกติหนังของพี่เนี่ยมันจะมีคนชอบกับไม่ชอบเนี่ย ชอบมากกับไม่ชอบมากอยู่ครึ่งครึ่งตุ๊กแกรักมากๆจะเทคไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูแล้วเผลอๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่า มันเป็นหนังที่เขาชอบ ซึ่ง น่าจะเป็นเรื่องแรกของพี่ที่สามารถทำให้คนดูรู้สึกอย่างนั้นได้
ผลตอบรับจากโรงภาพยนตร์ที่ให้ฉายหรือแม้กระทั่งคนดูที่มาดูอ่ะมันมันมากขึ้นครับจำนวนมันกว้างขึ้น เหมือนคนเริ่มรู้จักหนังอิสระอย่างเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ทำไมถึงเป็นแนวอินดี้ใช่ไหมจริงๆมันคือเราอยากจะมีอิสระในการกำกับอิสระในการที่จะเล่าเรื่องแบบที่เราอยากจะเล่าโดยที่ไม่ได้มีความกดดันในแง่ของการตลาดว่าหนังจะต้องออกไปแล้วก็ต้องมีกำไรหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามจะทำเล็กๆทำแบบที่เราชอบ
ทุกวันน่ะ ทรายรอวันที่สิบแปดธันวาคม วันที่แมทจะกลับมานะ
นะครับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในปีนี้นะครับก็คือคณะกรรมการก็ได้ลงมติเพิ่มสาขารางวัลก็คือภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมพร้อมวางหลักเกณฑ์นะครับที่ใช้ในการตัดสินเพื่อส่งเสริมและก็ตอบรับสถานการณ์นะครับของวงการภาพยนตร์ไทยที่มีผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีขนาดยาวเพื่อฉายในโรงภาพยนตร์เป็นจำนวนมากขึ้นครับซึ่งเรื่องที่สามารถคว้ารางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมได้ก็คือ The Master โดย True Vision ของเรานะครับ Original Picture
อยากอยากรู้ว่าการไปร้านพี่แว่นส่งผลยังไง
ที่พ่วงอีกหนึ่งรางวัลนะครับลำดับภาพยอดเยี่ยม
เราบ้าง
ซึ่ง The Master ก็ยังคว้ารางวัล
แล้วพี่แว่นมีผลกับ
Bioscope Award สองพันสิบสี่ ในสาขาภาพยนตร์ไทยแห่งปีด้วยครับ
พี่แว่นได้ช่วยให้ชีวิตรักพี่ดีขึ้นไหม อยากให้อาจารย์เล่าบรรยากาศของคนที่มาดูหนังประมาณนี้ในในยุคนั้นนะฮะว่าเขาเป็นใครยังไงมาจากไหนกันมาเจอกันได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้จัก แว่นวิดีโอครั้งแรกได้ยังไงครับ อย่างนี้พอพอรู้ประวัติพี่แว่นไหมช่วยลองอธิบายรูปพรรณสันฐานของพี่แว่น อยากลองให้เล่าพวกเรื่องระยะห่างหรือความสัมพันธ์กับพี่แว่น ลองเล่าความสัมพันธ์ระหว่างรายการหนังหน้าไมค์กับพี่แว่นหน่อยครับ อยากรู้ว่าอะไรคือไอเดียของการทำซับไทยฮะณตอนนั้นพี่แว่นได้สร้างคุณูปการอะไรไว้บ้างครับ
โอ้โหมหาศาลครับ
กลายเป็นว่าการเรียนหนังในประเทศไทยต้องพึ่งพาวิดีโอเถื่อนในยุคนู้น อ่ะงั้นต่อนะครับพี่
ครับ
ที่เมื่อกี้พี่ต้อมบอกว่าการมีอยู่ของร้านพี่แว่นเนี่ยส่งผล
มันเป็นภาพยนตร์ที่ทาง True Visions นะฮะ ทำมา พิเศษกว่าเรื่องอื่นๆ คือเรามีมีโครงการที่จะทำภาพยนตร์ที่ฉายในช่อง ไทยฟิล์มของเรานะฮะคือภาพยนตร์เรื่องนี้คุณเต๋อกับทีมเขาก็มามาคุย ว่ามีโปรเจกต์อันนี้ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆก็ดีใจนะครับดีใจมากๆว่าคืองานที่เราทำ เราไม่ได้คิดว่าเราจะไปล่ารางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอยากทำงานดีๆออกมาแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นงานที่ commercial มากๆแต่เป็นงานที่มันให้คุณค่าอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฝากผลงานไว้แล้วก็อยากจะให้ คือท่านผู้ชมแล้วก็สมาชิกของ True Vision เนี่ยได้ติดตามงานของของ True Vision ต่อไปครับ
ก็รู้สึกก็คล้ายๆกับพี่บอยก็จะรู้สึกดีใจ จริงแล้วหนังเรื่องนี้แบบ ตอนเราฉายเราฉายแบบน้อยฉายโรงเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะมันแบบเล็กมากๆหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่า พอฉายไปแล้วมันก็ค่อยๆกระจายตัวแล้วก็ ก็มาถึงวันนี้ที่แบบเออได้รางวัลเราก็รู้สึกว่ามันมาไกลกว่าที่คิดเยอะคนมอบรางวัลได้ได้เห็น ความเพียรเพราะว่ามันต้องเอา footage หกสิบชั่วโมงมาตัดให้เหลือชั่วโมงนึงหรืออะไรแบบนี้ครับรางวัลของคนทำหนังมันคือการที่มีคนมาดูหนัง
นะครับ The Master ก็กำกับโดยเต๋อนวพลนะครับธำรงรัตนฤทธิ์ครับซึ่งก็เป็นผู้ผู้ที่เคยสร้างชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy Mary is Happy ครับก็ได้หยิบเอาเรื่องราวใน ยี่สิบ ปีที่แล้วของร้านจำหน่ายวิดีโอเถื่อนนอกลิขสิทธิ์แล้วก็หนังนอกกระแสนะครับจากต่างประเทศอย่างร้านพี่แว่นแห่งตลาดนัดจตุจักรครับซึ่งก็ได้รับความนิยมมาทำเป็นภาพยนตร์แนวสารคดีให้กับ True Vision ของเราเพื่อสะท้อนนะครับแนวความคิดเรื่องของลิขสิทธิ์ที่ตัวผู้กำกับเองเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องไม่สามารถชี้ขาด
ไปเรียนแอนิเมชันกลับมา พ่อก็ไม่ได้บอกว่าแบบ ให้มาทำทำไปทำมาเนี่ยเราผูกพันกับคน
ผมไม่ได้ทำเฉพาะ
ได้ว่าเป็นบวกหรือว่าลบครับ
นะ คือเราเหมือนกับว่าเราเป็นทั้งเจ้าของเป็น พูดอย่างง่ายๆว่าตั้งแต่ผอ.ยันพลงด้านไหนเนี่ยเรามีคนดูแลเข้มแข็งผมก็จะปล่อยด้านนั้น และด้านไหนที่มันอ่อนแอมาอะไรเราก็ต้องทุ่มลงไปมาดูลูกทำเราก็มาเป็นฝ่ายเหมือนกับคอยอุดช่องว่าง
จริงๆจัดงานก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเนอะ <laughs> บางทีเราก็เข้าใจว่าแต่ละท่านน่ะคิวแบบยุ่งวุ่นวายเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราก็เอาไปให้ด้วยตัวเองเลยคือนี้บอกเกณฑ์นิดนึงว่าในการตัดสินรางวัลเนี่ยนะคะก็คือคณะกรรมการก็จะเป็นนักเขียนแล้วก็ทีมงานกองบรรณาธิการแล้วก็นักเขียนช่วยกันโหวตจริงๆปีล่าสุดนี้ก็โหดอยู่นะคะตัดสินกันจนถึงเที่ยงคืนคุณเออเหมือนกับว่าความโดดเด่นอะมันไม่ได้มีเรื่องไหนที่เด่นออกมามากๆเออผู้กำกับที่ได้รางวัลจากรางวัลของสตาร์พิกไปบ่อยมากเลยก็คือคุณคงเดชคือสยิวนี่คือเรื่องแรกๆของของคุณคงเดชแล้วเขาก็ได้รางวัลจากแต่เพียงผู้เดียวจาก เอ่ออะไรอะตั้งวง อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นผู้กำกับที่ได้รางวัลบ่อยมาก
คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่างานนี้ที่เขามีการแจกรางวัลเนี่ยเขาแจกกันมาเนี่ยสิบสองปีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับหนังสือเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยแปดนะก่อนผมเกิดอีกอะ
สองพันร้อยแปดเลยเหรอ
นี่คือตอนที่หนังสือเปิดมานะเปิดตัวมานะ
อ๋อแต่ว่ารางวัลเขาเพิ่งจะมีสิบสองปีที่ผ่านมาอืม
ใช่สิบสองปีและตอนนี้เนี่ยผู้บริหารคนล่าสุดก็คือนี่แหละครับ ชื่อว่าคุณบุษบาใช่คุณบุษบาเตชะศรีสุธี
อืม
นี่ก็มาบริหารต่อเป็นธุรกิจครอบครัวไป
ครับ อืม
นะครับอ่ะตอนนี้เรายังมีสายตรงห้องข่าวนะครับเป็นเรื่องราวเล่าเรื่องจากเจ้าของ Star Pix เนี่ยมาฝากกันครับ
อายุ ห้าสิบ ปีคือเวลาที่การันตีได้เลยค่ะว่านิตยสารหนังไทยเทศอย่าง Star Pix มีดีพอ สายตรงห้องข่าว True Insight วันนี้เราจะพาย้อนไปเปิดหนังสือเล่มนี้กันตั้งแต่ปกแรกเลยค่ะ กว่าหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะที่คุณสุชาตินะคะบรรณาธิการอำนวยการย้อนเล่าให้เราฟังตั้งแต่เขาเนี่ยอยู่ม หก แล้วก็พี่ชายชวนไปทำหนังสือหนังเดิมทีครอบครัวนี้ไม่ได้ทำหนังสือนะคะ เขาทำร้านอัดรูปค่ะ ซึ่งตอนนั้นรูปขายดีมาก คนสั่งซื้อมาก ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องพิมพ์มา แต่กลับกลายเป็นว่าพอเอาเครื่องพิมพ์มาทำรูปแล้วรูปออกมาไม่สวยค่ะ ก็เลยเบนเข็มมาทำหนังสือดีกว่า ตัวพี่ชายเนี่ยชอบหนัง เพื่อนก็ชอบเพลง ก็เลยลงล็อกกันพอดีค่ะ ทำหนังสือหนังผสมกับเพลง เด่นมากเรื่องข้อมูลต่างประเทศนะคะ ความหนาแรกๆ ห้าสิบ หน้าค่ะ ปัจจุบันมีมากไปถึง สองร้อย หน้าแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีบทวิจารณ์หนังนะคะ แล้วก็ยังมีใบโปสเตอร์ปิดหนังที่มีแถมให้ทุกเล่ม คุณสุชาติขอย้อนเล่าไปตั้งแต่เล่มแรกก่อนค่ะ คนเล่าก็เล่าปนหัวเราะไปค่ะว่าลำบากมากนะคะ ไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น ไปเดินสายเอง จำได้เลยว่าไปส่งขายร้านร้านหนึ่งที่เยาวราชค่ะ ปรากฏว่าเวลาไปเก็บเงิน คนขายบอกว่าไม่ได้ขายเลยนะ เราส่งไปสิบเล่มค่ะ แต่พอเอากลับหาเจอเก้าเล่ม อ้าวแล้วหายไปไหนหนึ่งเล่มล่ะ สุดท้ายคนขายก็เลยหยวนหยวนค่ะ ให้เงินมาสามบาทเท่าราคาหนังสือตอนนั้นเลย แต่ก็ให้มาแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้ลูกสาวขอเสริมนิดนึงค่ะว่า Star Pix แรกๆเนี่ยเป็นหนังสือวาไรตี้ทำมือนะคะ วาดปกเองตัดแปะเอง ปกแรกเป็นเอลวิส เพสลีย์นะคะ เพราะคุณพ่อชอบค่ะ หน้ากลางเนี่ยเป็นคุณมิตรชัยบัญชากับคุณมีพิสมัยวิไลศักดิ์ซึ่งไม่มีการจ่ายเงินนะคะในช่วงนั้น บางช่วงรูปดาราเป็นขาวดำค่ะ เราก็เอามาระบายสีแทน ทุกวันนี้ก็มีบางเล่มที่ทำพิเศษ อย่างเล่มครบรอบ สี่สิบเก้า ปีที่หน้าปกคริสโตเฟอร์โนแลน นี่เป็นภาพสีน้ำมันค่ะ คุณสุชาติยังเล่าต่อถึงความยากลำบากอีกมากมายนะคะ ลุ่มๆดอนๆอยู่ หก เดือนค่ะ ขนาดพ่อยังบ่นเลยนะคะ ว่าหนังสือเต็มบ้านแล้วเมื่อไหร่จะเลิกทำสักที จนกระทั่งหนังเรื่อง The Sound of Music ช่วยชีวิตนะคะ ทำให้เล่มที่เก้าขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ตอนนั้นเขาคิดว่าเอาละว่าอย่างน้อยก็พ้นคำว่าขาดทุนแล้วค่ะ เรื่องโชคดีก็ยังมีนะคะ ยุคนั้นเนี่ยหนังสือแนวนี้มีน้อยค่ะ คู่แข่งก็จะไม่ค่อยมี แล้วก็มีคนช่วยเหลือเยอะ อย่างเรื่องข้อมูลเนื้อหาส่วนใหญ่ได้มาฟรีนะคะ ส่วนข้อมูลต่างประเทศเนี่ยเจ้าตัวเล่าอย่างภูมิใจอย่างนี้ค่ะ เขาติดต่อมาเองนะคะ เขาจะรีเสิร์ชค่ะ พอเขารู้ว่าประเทศไหนมีหนังสือแนวนี้ เขาก็จะเสนอข้อมูลมาให้เลย แล้วก็ยังมีนักข่าวต่างประเทศที่คอยช่วยเหลืออย่างดีเลยนะคะ เขาคือมิสเตอร์ชาลบีเอลิสค่ะ คอยส่งบทสัมภาษณ์ดาราต่างประเทศมาให้ ซึ่งเขาก็ส่งมาให้แบบไม่คิดเงินเลยสักบาทนะคะ พอเขาเสียชีวิตก็ยังมีคนรับช่วงต่อ คอยส่งข้อมูลมาให้อีก แต่ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ เพราะอีเมลหายไป ช่วงนั้นเราได้ข้อมูลมาไม่ซ้ำใครค่ะ มีการเอาหนังสือของเราไปให้ดาราถือถ่ายรูปเลยนะคะ เราส่งหนังสือเราไปเขาก็ฮือฮาค่ะ เรียกกันใหญ่เลยว่า Star Pic Star Pic ช่วงเนี้ยเจ้าตัวเล่าแล้วเจ้าตัวก็ยิ้มอย่างภูมิใจเลยล่ะค่ะ เรื่องจุดเด่นใบปิดหนังหรือโปสเตอร์หนังที่เกริ่นกันไว้ตอนแรกนะคะ เราเนี่ยได้เปรียบรู้จักกับอาเปียกโปสเตอร์บ้านอยู่ใกล้กันค่ะ สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาเปียกก็ทำงานที่เฉลิมไทยด้วยนะคะ ต้องการอะไรก็เดินเข้าไปถาม ต้องการอะไรก็เดินเข้าไปขอ แต่เมื่อก่อนอย่างที่รู้กันค่ะ ว่าภาพทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นภาพเขียนทั้งหมด เราก็จะนำมา reprint มูลค่าในหนังสือก็เลยจะไม่ได้สูงมากอะไร โปสเตอร์ที่คนถามถึงหรือคนอยากได้มากอันนี้ก็พูดยาก มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะแต่ถ้าถามว่าเมืองนอกที่เขากำลังตามหาโปสเตอร์ที่หายากกันอยู่เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นโปสเตอร์หนังของเรื่อง Metropolis ค่ะ เป็นหนังขาวดำนะคะ คอลัมน์เก่าแก่ในเล่มก็มีอีกเยอะค่ะ บางอันก็ไม่มีแล้ว อย่าง Art Club เนี่ยเพิ่งปิดตัวไป แต่คอลัมน์เล็กๆที่ได้รับความสนใจอย่างมากอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือคอลัมน์ตอบคำถามนะคะ ฮอตมากค่ะ มีนักโทษค่ะดูหนังจากเรือนจำเขียนจดหมายมาคุยนะคะ บางคนก็เขียนเรื่องส่วนตัวมาเล่าให้ฟัง กลายเป็นว่าเราเป็นเพื่อนเขามากกว่าค่ะห้าสิบ ปีที่ Star Pix ยังอยู่ได้นะคะ คู่พ่อลูกบอกกับเราอย่างนี้ค่ะว่าการดูหนังมันเป็นศิลปะ และหนังสือหนังก็เหมือนเป็นเพื่อนของคนดูหนัง แต่จะอยู่ต่อไปได้ถึงไหนเนี่ย เจ้าตัวเองก็บอกไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ผมทำมาเต็มที่แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับลูกแล้วล่ะ ว่า เขาจะทำไปได้อีกนานแค่ไหน แต่ถ้า ผมยังอยู่แล้วมันยังอยู่เนี่ย คืออย่างน้อยๆเราก็ก็ดีใจเท่านั้นเอง
วนัชพรราชเสนา สายตรงห้องข่าว True Inside รายงาน
นะครับ
คุณรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นนะสิ
ใช่เมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นเลย
อุ้ยผมเข็นมาบ่อยมากคือตอนเด็กๆเนี่ยยิ่งยิ่งตอนสมัยเรียนอยู่
สมัยที่เขาเพิ่งเปิดตัวมาตั้งสองห้าศูนย์แปดแล้วนะไหม
อันนี้คือเริ่มมาสนใจ <laughs> ตอนสมัยอยู่มัธยมอยู่มัธยมต้นตอนอยู่ประถมปลายอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกประถมปลายป่ะปหกอะไรเงี้ยก็จะเออก็เห็นหนังสืออยู่แต่ว่าถ้าเรามองจริงๆนะ
ครับ อืม อ่าอ่า สี่ห้าปีที่ผ่านมานี่
แต่ถ้าเกิดเราดูจริงๆแล้วหนังสือเกี่ยวกับหนังเนี่ย
ครับ อืม
น้อยนะเมืองไทยอ่ะอ่ะคุณลองคิดดูมีอะไรอ่ะนอกจาก Star Pic อ่ะ
เออว่ะ เออเออเออจริง
น้อยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนนะติดที่จะดูทางอินเทอร์เน็ต่
ใช
ถูกไหมล่ะ
ดู trailer ดูแบบรายการหนังอะไรที่เขาจะมาอัปเดตให้เราฟังที่เกียจอ่านเนี่ยบางทีก็ดูให้คนเล่าให้ฟังเฮ้ยนี่พูดจริงๆ
เอ อ อืม ใช่รู้รู้
เพราะคนนี้ขี้เกียจบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไทยอ่านหนังสือไม่เกินแปดบรรทัด
อืม
อืม
ผมอยู่สักหก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่นะช่วงหน้า Inside Asia ครับ